หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันเพราะในชีวิตของเรานั้นจะต้องใช้กำลังใจในการสร้างชีวิตวันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในวันนี้เปิดไพ่รักษาใจค่ะ สิ่งที่คุณกำลังทำวันนี้นะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรากำลังมีการวาดฝันเรื่องราวในหัวของเราค่ะเรามีความปรารถนามีความฝันที่อยากจะทำสิ่งที่เราต้องการนั้นให้ประสบความสำเร็จในหัวของเรามีการคาดหวังเรื่องราวต่างๆอย่างมากมายโดยเฉพาะการสร้างชีวิตของเราแต่สิ่งหนึ่งค่ะนั่นก็คือการลงมือทำการลงมือทำนั้นมันอาจจะยังน้อยเกินไปในวันนี้ค่ะฉะนั้นนัทอยากให้ทุกคนนั้นโฟกัสกับการลงมือทำจากความรู้สึกของเราค่ะเมื่อเรามีความฝันเมื่อเรามีความหวังแล้วสิ่งหนึ่งคือเราต้องลงมือทำอย่างชัดเจนค่ะเมื่อเราลงมือทำอย่างชัดเจนไม่หยุดที่จะทำเรื่องราวที่เรานั้นต้องการความฝันต่างๆที่เรานั้นวาดเอาไว้ก็จะสำเร็จได้เป็นอย่างดีค่ะอย่างหนึ่งคือเราจะต้องเข้าใจตัวเราเองเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเข้าใจเรื่องราวรอบๆตัวเราค่ะว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรใครที่กำลังมีปัญหาใครกำลังตีกันอยู่ในสมองวันนี้นะคะลงมือทำค่ะโดยไม่มีข้อสงสัยนั่นแหละค่ะคือหนทางที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ